ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากจะเซตทนไม่ได้แล้วค่ะ จะพูดยังไงดีเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้นะคะมีประโยคสวยๆ นอกจากการสบถค่ะ โอเค ประโยคนี้นะคะ ลองเลือกใช้กันดูค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์นะ อย่างเช่น เวลาที่คุณต้องมีประชุมตอนเช้านะคะ แมวของคุณค่ะ นางหิวตอนตี 4แล้วนางก็มาปลุกคุณค่ะ คุณแบบไม่ไหวแล้วนะน้องแมว คุณสามารถพูดบอกน้องแมวได้ว่า I can't stand this. I can't stand this ตัวคำว่า can't นะคะ สามารถออกเป็น can't หรือ can't ก็ได้ค่ะ ตรง can't ถ้าเราทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ ให้ลากเสียงยาวๆนะคะ เป็นสระเสียงยาว โอเคไหม can't เพราะว่าบางทีเนี่ยเสียง t อาจจะไม่ออกนะ ถ้าฝรั่งพูดเร็วมาก I can't stand this. I can't stand this stand กับ this นะคะ เสียง the กับเสียง this เนี่ยมันคล้ายๆกัน ดังนั้นออกเสียงเดียว ออกแค่ this เป็น I can't stand this. I can't stand this แบบนี้ได้แล้วนะคะ ไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ทุกวันคุณต้องเดินทางนะ2ชั่วโมงรถติดทุกวัน คุณแบบทนไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว ฉันจะไปซื้อคอนโดข้างที่ทำงานฉันอ่ะคุณสามารถพูดกับตัวเองได้ว่า I'm done with this. I'm done with this. I'm done with this นะคะ with the traffic, with the expenses, with the stress in the morning. I'm done with this. I'm done with this. This แบบสอเสือกัดลิ้นมีอือนิดนึง this. I'm done with this พอกันทีไม่ไหวแล้ว มาดูประโยคต่อไปเลยค่ะ บ้านคุณเลี้ยงหมาค่ะ น้องหมาทำแจกันโบราณแตกรอบที่ 5 ค่ะ คุณสามารถบอกน้องหมาได้ว่า Oh no, not again. Oh no, not again แบบโมโหหงุดหงิดนิดนึงนะ แบบอุ้ยต้องไม่ไหวแล้ว Oh no, not again. Oh no, not again ใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะคะ คุณจะได้จำได้ค่ะ โอเค มาดูประโยคต่อไปค่ะ รถของคุณนะคะใช้มา 20 ปีแล้วค่ะ และในขณะที่คุณกำลังขับไปที่ไฟแดงค่ะ แล้วมันก็พังตรงไฟแดงพอดีค่ะ คุณสามารถพูดได้ว่า I'm not gonna tolerate this anymore. I'm not gonna tolerate this anymore. คำว่า tolerate ทอเน้นทอดังๆนะคะ tolerate ทอเลแล้วก็ rate tolerate tolerate จะพูดให้ชัดต้องจุกรู้ก่อน ขยับปากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งเสียงเรทั้งเสียงเลอยู่ข้างในนี้ tolerate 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 I'm not gonna tolerate this anymore. This มี special กับ n เป็น this anymore. I'm not gonna tolerate this anymore. Tolerate แปลว่าทนนั่นเองนะ ถึกทนนะ tolerate. I'm not gonna tolerate this anymore. ไม่เอาแล้วพอกันทีทนไม่ได้แล้ว I'm not gonna tolerate this anymore. โอเค มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ I have had enough of this. เวลา I have ใช่ไหมคะ สามารถเชื่อมไปเลยนะคะ พูดเป็นคำเดียวรวบเป็น of อไม่หัน f of I've had enough of this. I've had enough of this. Enough มีเสียงอะไร f เฟอตรงไหนคะ ปกติอ่าน enough <laughs> enough ใบไม้ใช่ไหมเออ เอาใหม่ enough แบบเฟอนะคะ enough แล้วก็ of เกิดการเชื่อมเป็น enough of of เอาแค่ of ก็พอ enough of enough of แล้วก็ this เหมือนเดิม I've had enough of this I've had enough of this เชื่อมทุกอย่าง ฝรั่งเชื่อมหมดเลยนะคะ เวลาอ้าปากปุ๊บเชื่อมเลยนะคะ ดังนั้น I've had enough of this I've had enough of this เวลาที่คุณแบบเกิดเหตุการณ์ที่ทนไม่ได้นะคะพูดอันนี้ก็ได้ค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ มันเป็นโครงสร้างค่ะ คือ I'm done แล้วก็บวกกริยา ing อย่างเช่น เวลาที่แบบเฮ้ยพอกันทีไม่อยากจะฟังข้ออ้างแล้ว คุณสามารถพูดได้ว่า I'm done listening to your excuses เออ เวลาแบบว่าขอแฟนแต่งงานนะคะเป็นผู้หญิงนี่แหละ ขอแฟนแต่งงานรอบที่ 5 แฟนก็แบบแบบว่าข้ออ้างนั้นอ้างนี้ เรารอบที่ 6 ไม่ไหวแล้ว ยังไง จะแต่งไม่แต่ง I'm done listening to your excuses I'm done listening to your excuses เออ พอกันทีกับการฟังข้ออ้าง แต่งไม่แต่ง เออ ถ้าแต่งเนี่ย ฉันจะให้แม่ฉันมาขอเธอเลย excuses นะคะ ถ้าแบบมีหลายข้ออ้างก็เติม sis เข้าไปด้วย I'm done listening to your excuses สมมติว่าคุณแบบทนไม่ได้กับอะไรแล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนประโยคนี้เป็น I'm done แล้วก็ใส่กริยาI'm done talking to you แบบพอกันทีไม่อยากคุยแล้ว I'm done talking to you โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ประโยคทนไม่ได้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วหลายแบบด้วยกันนะคะพออยากรู้จังเลยค่ะว่าคุณชอบประโยคไหนมากที่สุด ลองแต่งประโยคกันมาดู หรือพิมพ์ทบทวนประโยคที่คุณชอบก็ได้นะคะ จะได้จำได้ใช้เป็นใช้ได้เลย ใช้ได้อย่างมั่นใจค่ะสำหรับนี้นะคะคอนเทนต์ทนไม่ได้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณทนได้ไหมคะ ทนหน่อยนะคะ โอเค มาวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ และหลายคนแท็กเพื่อนมาเรียนด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมาณที่นี้ และขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใสร่าเริงนะคะ Have a good day ladies bye พูดได้ว่า I คือคุณก็จับได้นะ แฟนมีกิ๊กรอบที่ 5 รอบที่ 5 แล้วแบบพอกันที พอกันที สามารถพูดได้ว่า หรือ I'm done listening to this อะไรวะ และขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใสร่าเริงนะคะ Have a good <laughs> และขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใสร่าเริงนะคะ